ลงที่ชุมชนไปอะค่ะ คือโรสไม่ได้รู้จักกับคุณป้าเป็นการส่วนตัว ก็คือเดินสวนกันทุกวัน ๆ แล้วเขาก็แค่ทักหนูว่า "เธอทำอะไรอะ เธอถ่ายคลิปอะไรอะ" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกว่า "หนูทำคลิปรถไฟค่ะ" แล้วทีเนี้ยเขาก็เดินสวน สวนทุก ทุกวัน เขาก็เดินกลับไปกลับมา ไอ้เราก็เดินถ่ายไปเรื่อย อะไรอย่างเงี้ย แล้วเมื่อวันก่อน แล้วก็เดินผ่านมา แล้วก็มาถ่าย JR West เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ เขาก็บอก "เธอ ยังถ่ายไม่เสร็จเหรอ <chuckles> อะ ฉันให้เธอ" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบ โอ๊ย ขอบคุณมาก แล้วยกมือไหว้แก 2 รอบ 3 รอบอะค่ะ น่ารักมาก อ๋อ <chuckles> ใช่ไหมคะ ก็จะของดีใครก็อยากได้ ใช่ไหมคะ อา อัน อ้าว อันนั้นไป ต้องไปบางซื่อแน่ ๆ เลย วิ่งแล้ว ไปต่อ Shuttle Bus แน่เลย แล้วก็เก็บไว้ พอเปิดออกมา โอ้โฮ แบบมีแสตมป์ด้วย แล้วก็บอก โอ้โฮ แบบสวยมาก รูปปั้นย่าโมห่างจาก อืม โรสไม่มั่นใจเลยค่ะพี่จักรพันธ์ ตอนนั้นรถไฟ คือ ว ไป ไป ไปส่วน ไปรถส่วนบุคคล รถไม่ได้ไปรถไฟ สถานีรถไฟตรงโคราชเหรอ? มันน่าจะไม่ห่างเท่าไรนะ โรสว่ามันน่าจะโอเคแหละ แล้วเราสามารถที่จะนั่งมอไซค์วินมาก็ได้ แต่กลางวันแดดร้อนมาก แดดร้อนจริง ๆ นะคะ จารย์บอกว่า งานตอนนั้นจริง ๆ เขาจะเลิกใช้หัวลำโพง และจัดนิทรรศการหัวลำโพง In Your Eye ส่งท้าย แต่ปรากฏว่า 23 ธันวา 2564 เขายกเลิกไป และใช้หัวลำโพงเป็นต้นทางเหมือนเดิม อ๋อ ที่ว่าเขาจะย้ายไปที่สถานีกลางนั่นใช่ไหมคะ? อยากไปไหว้ท่านใช่ไหมคะ ที่ ย่าโม โรสเคยไปไหว้ครั้งหนึ่งล่ะค่ะ ครั้งหนึ่ง จริง ๆ โรสไปครั้งหนึ่งที่โคราช ไปไหว้ย่าโม แล้วก็มันจะมีลอดซุ้มลอดประตู แล้วก็เคยไปลอดซุ้มลอดประตู <laughs> เขาบอกว่าให้ลอดแล้วก็ลอด เขาบอกให้เดินแล้วก็เดิน <chuckles> อันนั้นไปกับพี่ชายค่ะ อันนั้น พากันไป พากันไปกินอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้ว พากันไปกินหมูกระทะนี่แหละ แล้วก็พากันไปไหว้ท่าน แต่กลางวันแดดร้อนมากนะคะ แต่โคราชเขาเจริญเนาะ เมืองเขาใหญ่ โคราชเมืองเขาใหญ่ ไปค่ะพี่ ถ้าไปก็ไปช่วงนี้ ไปช่วงอากาศดี ๆ สบาย ๆ โอ้โฮ ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้เลย <chuckles> ที่หัวลำโพง แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังอยู่นะคะ สัก 5 นาที Rose ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ อยากแคปหน้าจอตรงนี้ แต่ว่าใช้โทรศัพท์อันนี้ ถ่ายแล้ว มันแคปหน้าจอไม่ได้อะ